นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ งูพิษ
ฉันไม่รู้จริงๆ ในกระเป๋านั่นมันควรจะเป็นเอกสารลับที่เรายึดมาจากศัตรูไม่ใช่หรอ
ความทรงจำของพวกเธอถูกเปลี่ยนแปลงแล้ว ดูเหมือนว่าพวกเธอจะเคยเจอกับซ่งเทียนห่าวมาแล้วสินะ นี่มันคืออะไร ซ่งเทียนห่าว หรือว่าเขาจะรู้เรื่องชะตากรรมของเสวียซี่ เขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าฉันสามารถตรวจสอบความทรงจำที่ถูกเปลี่ยนแปลงของพวกเขาได้ แต่เขาก็ยังเลือกจะทำแบบนี้อยู่ดี นี่มันท้าทายฉันอยู่หรือเปล่า
ไอ้สารเลว ซ่งเทียนหาว
ดอกบัวดำปรากฏแล้ว โปรดมอบความจริงให้แก่พวกเรา โปรดประทาน การถือกำเนิดใหม่ พิธีเริ่มขึ้นแล้วสินะ ดูเหมือนจะต้องจัดการเรื่องยุ่งตรงนี้ก่อน แล้วค่อยไปหาซ่งเทียนห่าว มาแล้ว ยันป้องกันวิญญาณไม่ได้ผลงั้นหรอ ไม่ ผลลัพธ์นี้ไม่ใช่แค่การสะกดจิตหรือควบคุมจิตใจธรรมดา แต่มันเหมือนกับมายาอย่างหนึ่งมากกว่า ไม่อยากเชื่อเลยว่ากระทั่งหัวหน้าห้องยังโดนเข้าแล้ว
หลี่เสี่ยวฟาน
ฉันเอง หัวหน้าห้อง เธอ เมื่อกี้เธอตกอยู่ในภาพมายาใช่ไหม เธอเห็นอะไรบ้าง
ก็คือ เรื่องดีๆบางอย่างที่รู้ว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้ รู้สึกว่ามันกระทันหันเกินไป พอรู้สึกตัวอีกทีก็ฟื้นขึ้นมาทันทีเลย หือ ยันที่นายให้พวกเรา ใช้ได้แค่กับฉันคนเดียวเหรอ
ไม่สิ จริงๆแล้วมันไม่ได้ผลเลย เมื่อกี้เป็นมายาขั้นสูง มันซับซ้อนและน่าสนใจกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลย เกรงว่าคงมีคนที่จิตใจมั่นคงเท่านั้น ถึงจะตื่นขึ้นจากความฝันอันแสนหวานได้ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ